เราทุกคนจงอย่าเสียดายเวลาที่มันผ่านมาแล้ว ผมเชื่อครับว่าเราทุกคนนะครับต้องเสียดายเวลาที่มันผ่านมากันทุกคนอย่างแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะเวลาที่ผ่านมานั้น เรายังไม่ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำเลย บางครั้งบางคนอยากที่จะดูแลคนที่รักให้ดีที่สุด แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับดูแลเขาได้ไม่ดีเท่าที่ควร บางคนอยากที่จะมีบ้าน มีรถ อยากที่จะมีเงินใช้ อยากที่จะมีเงินเก็บ แต่เมื่อเวลาผ่านมา ก็ยังไม่มีเงินเก็บ ยังไม่มีบ้าน ยังไม่มีรถ จึงเสียดายเวลาที่ตัวเองเสียไป ที่ยังไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นให้ดีที่สุด ผมก็เป็นคนหนึ่งครับ ที่เข้าใจถึงจุดจุดนั้น แต่ผมอยากจะบอกว่า เราอย่าไปเสียดายเวลาที่มันผ่านมาเลยครับ เป็นเพราะอะไรครับ เพราะเวลาที่มันผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกเลย แต่เวลาที่ผ่านมานั่นแหละครับ จะเป็นเครื่องพิสูจน์และเป็นบททดสอบเราว่าเราควรทำอะไรเพิ่มเติม ว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหน และเวลาที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้ครับ เวลาในปัจจุบันของเรา ไม่ว่าเวลาอนาคตของเราจะเหลือมากหรือน้อยแค่ไหน เราจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด จงทำในสิ่งที่เราชอบ จงทำในสิ่งที่เรารัก จงดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด เพราะแน่นอนครับ เราทุกคนใช้เวลากันมามากพอแล้ว เวลาที่เหลืออยู่ก็น้อยลงไปทุกวัน จงทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ชอบ ทำให้กับคนที่เรารักให้ดีที่สุด เราทุกคนอย่าเสียเวลาเพื่อจะหาข้ออ้างที่จะแก้ตัวความผิดพลาดในอดีตของเราอีกเลย จงใช้เวลาที่เหลือของเราพัฒนาตัวเองและแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดที่ผ่านมาให้เราประสบความสำเร็จ ให้เราดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด คิดให้ถูกทิศ แล้วชีวิตของเราจะไปถูกทาง แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับ กับผมอาร์ม พรพิพัฒน์ สวัสดีครับ